สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่า เหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้ก็ขอพูดถึงเหรียญห้าบาทอีกสักวันนะคะ เมื่อวานก็พูดถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ขอพูดถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นเหรียญติดอันดับหนึ่งถึงสิบนะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญห้าบาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆจ๋า หลายๆคน ก็ชอบสะสมนะคะ ถ้าสะสมก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาสะสมหนึ่งในสิบ ของเหรียญที่ติดอันดับนะคะ เพราะว่า อ่า มีราคา อ่า มีราคาเกินหน้าเหรียญ ทุกๆเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบ นะคะ อ่า มากน้อยแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนที่ อ่า มีการซื้อขายกันนะคะ สำหรับพี่จอยก็จะเก็บ เหรียญที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบ นะคะ ส่วนมากพี่จอยจะไม่มีอันดับที่หนึ่งจะหายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางอย่างที่เป็นเหรียญใหม่แล้วก็สวยงาม สวยงามพี่จอยก็เก็บนะคะ วันนี้เราพูดถึงเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ อ่า ห้าสิบถึงแปดสิบบาท หรือไม่ก็ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ทะลุไปร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า หายากนะคะ ติดอันดับที่ อ่า แปดนะคะ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม จำนวนการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็ผลิตออกมา สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญนะคะ ถือว่ามากมายเลยทีเดียว อาจจะพบเจอได้ ง่ายนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไปจับจ่ายซื้อของ อาจจะพบเจอก็ลองสังเกตดูนะคะ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสาม ติดลำดับที่แปดนะคะ จำนวนการผลิตก็อย่างที่บอก สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญนะคะ สวยงามทีเดียว นะคะ ปัจจุบันก็พี่จอยคิดว่าหายากมากๆแล้วนะคะ อาจจะไปอยู่กับ อ่า ในมือของนักสะสมซะมากกว่านะคะ พี่จอยก็เก็บ เก็บหลายๆอย่างหลายๆพศนะคะ หลายๆพศมากๆ พี่จอยก็ยังไม่ได้ติดต่อกับ ผู้ซื้อนะคะ ก็เก็บเก็บไว้อยู่ แต่อนาคตพี่จอยก็จะ ออกขายเหมือนกันนะคะ หรือไม่อาจจะรับซื้อมาตอนนี้พี่จอยยังไม่รับซื้อนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพียงแต่มาบอกกล่าวแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ว่าเหรียญไหนที่เรา ควรจะเก็บควรจะสะสมนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะคะ น่าสะสมแล้วก็น่าเก็บมากๆ ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บเลยนะคะ อนาคตสดใสแน่นอน ตอนนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้ว มีการซื้อขายกัน ห้าสิบ กว่าบาทไปแล้วนะคะ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะคะ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ ขายกันร้อยกว่าบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบเก็บถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ พี่จอยเคยบอกเสมอมานะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อที่เราจะเอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า เก็บวันนี้ เราก็จะมีเงินใช้จ่ายในวันข้างหน้านะคะ การเก็บคือการออมที่พี่จอยเคยบอกเสมอมานะคะ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ติดลำดับที่แปดก็น่าสะสมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชม ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ